รูปฌานที่สาม ตติยฌาน เมื่อจิตเข้าถึงจะปรากฏสภาวะอันสงบนิ่งว่างและเป็นอุเบกขา ร่างกายและการรับรู้ถึงลมหายใจจะเบาบางจนคล้ายเลือนหายไป เมื่อกำลังของจิตเริ่มอ่อนล้าก็จะถอยออกจากฌานนั้น และสามารถกลับเข้าไปใหม่ได้หลายครั้งในวันหนึ่ง ส่วนภาวะนิ่งว่างและเป็นอุเบกขาที่คล้ายคลึงกัน แต่เป็นคุณสมบัติของอรูปฌานในระดับต้น ซึ่งบางครั้งก็เรียกว่าเป็นผู้รู้หรือธาตุรู้นั้น หากเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจะดำรงอยู่อย่างมั่นคงเป็นเวลานาน โดยไม่ต้องมีการเข้าออกสลับกัน ฌานทั้งสองประเภทนี้จัดอยู่ในกลุ่มของสมาธิ ที่มีกำลังเพียงพอต่อการกดข่มกิเลสไว้ชั่วคราวเท่านั้น ในส่วนของรูปฌานที่สี่ จตุตถฌาน มีองค์ธรรมที่สำคัญยิ่งคือการละสุขและละทุกข์ทางกาย รวมถึงการดับโสมนัส สุขทางใจ และโทมนัส ทุกข์ทางใจ ในอดีต การละสุขนั้นก็คือการละสุขที่เคยได้รับจากรูปฌานสาม จำเป็นต้องอาศัยการนั่งอยู่ในท่าสงบเป็นระยะเวลานาน จนกระทั่งสภาวะนิ่งว่างและเป็นอุเบกขานั้นค่อยๆจางคลายและหายไป ภาวะทุกข์ทางกายก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมาแทนที่ ณ จุดนี้เองที่เราต้องเริ่มต้นกระบวนการละวางทุกข์ที่เกิดขึ้นด้วยการกำหนดรู้ แต่พึงทราบว่าทุกข์ทางกายมิได้แสดงออกเพียงอาการเดียว หากแต่มีหลากหลายรูปแบบทั้งความรู้สึกเบาและหนักหน่วง โดยที่หนักหนาสาหัสที่สุดคือเวทนาใหญ่ เราต้องกำหนดรู้โดยปล่อยให้ทุกเวทนานั้นแสดงลักษณะความเป็นไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยตัวของมันเอง ผู้ที่เคยผ่านพ้นสภาวะนี้จะรู้สึกประหนึ่งนั่งอยู่ในหลุมเพลิงที่ร้อนระอุแผดเผา ตรงจุดนี้เองที่แม้จะมีสติหรือสมาธิที่เข้มแข็งเพียงใด ก็ยากที่จะทานทนต่อความเจ็บปวดของทุกข์ได้ จึงจำเป็นต้องยอมจำนนปล่อยวางตนเองไปพร้อมกับการดับลงของเวทนาใหญ่ จึงจะสามารถก้าวข้ามไปสู่สภาวะที่สูงกว่าได้ กระบวนการผ่านพ้นเวทนานี้มีสองลักษณะคือ ประการแรกเวทนาดับลงเอง พร้อมกับการบังเกิดญาณทัศนะ เห็นก้อนเนื้อหัวใจขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ประการที่สองเวทนาไม่ดับลง แต่ร่างกายแสดงอาการตอบสนองถึงขั้นสะดุ้งเฮือกอย่างรุนแรง นี่คือสองลักษณะของการก้าวผ่านของผู้ที่เจริญฌานสี่ โดยที่ไม่มีพื้นฐานของความว่างเกิดขึ้นเองเป็นฐาน แต่สำหรับผู้ที่มีพื้นฐานของความว่างเกิดขึ้นเอง ประเภทนี้จะไม่เผชิญกับอาการของเวทนาที่รุนแรงเช่นนั้น เพราะสภาวะความว่างนั้นเองจะช่วยแบ่งเบา และรองรับความรู้สึกของเวทนาอีกชั้นหนึ่ง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงลักษณะของการละสุขและทุกข์ ซึ่งเป็นส่วนของเวทนากายในขั้นต้นของการเข้าสู่ฌานสี่เท่านั้น ยังมิได้กล่าวถึงกระบวนการดับโสมนัสและโทมนัส อันเป็นเวทนาทางจิตที่เกี่ยวข้องกับกามคุณทั้งห้าแต่อย่างใด